เพราะผมรู้กิตติศักดิ์ของเขาดี เพราะว่าครูบาอาจารย์จะบอกทันทีเลยสมัยก่อนพอเขาทำให้เสร็จปุ๊บสมมติเป็นพี่เนี้ย สิ่งแรกกฎอย่างหนึ่งกฎเหล็กเลยเขาจะบอกว่า1มันเกิดมายังไง มันเกิดมาจากไหน2มันสร้างด้วยอะไร3วิธีการใช้ยังไง ผมเก็บผ้ายันม้าเสพนางผมจะเก็บแบบ original
อืม
พอผมผ่านมาทุกซีรีส์แล้ว
อืม
ผมจะเลือกที่มันเป็นหนึ่งเดียวมันไม่ซ้ำใครมันมีเสน่ห์
อืม
การเห็นกันแวบแรกเนี่ยศิลปะเขาเขียนสวยเราจะรู้ทันทีเลยว่าคนคนนี้เขาเป็นครูบาอาจารย์ที่มีชั้นเชิง
อืม
ได้ร่ำเรียนมา2เขาเขียนสวยไหม พอเขาเขียนสวยเราจะรู้ทันทีว่าเขาเป็นคนเรียนรู้มาเขาเรียนหนังสือมาเขาไม่ได้คนไปเรื่อยเขียนมั่ว
อืม
อีกอย่างหนึ่งเขาเขียนถูกหรือเปล่า
อืม
เขาใช้ตำราไหน เพราะมันมีหลายตำรามาจากแพร่จากน่านก็อีกตำราหนึ่งนะมันแยกไปลำพูนลำปางก็อีกตำราหนึ่ง นะครับไล่ลงไปจนถึงตากก็อีกตำราหนึ่งแต่มันมีความคล้ายคลึงกันเหมือนภาพเชิงซ้อนเพราะมันมาจากหนึ่งเดียว ต้นเก๊าเดียวกันคนเหนือเขาเรียกมันมาจากที่เดียวกันมันมาจากต้นไม้ต้นเดียวอ่ะ ถึงแม้มันจะลูกมันจะไปไกลขนาดไหนสุดท้ายมันก็คือต้นไม้พันนั้น ผมเรียนจบศิลปะ อย่างแรกที่เราจะได้เลยมันเป็นงานอีโรติก นะครับเหมือนเราเก็บงานศิลปะ ศิลปะที่มีความศักดิ์สิทธิ์ด้วย มีจิตวิญญาณอยู่ในนี้ เขียนด้วยศิลปินและเขาไม่ได้เขียนขึ้นมาได้100 ผืนนะ บางชั่วอายุคนน่ะอาจารย์คนหนึ่งอ่ะทำได้แค่3 ผืน5 ผืนเพื่อแจกลูกศิษย์เพราะเขาปกติเขาไม่ทำเขาไปทำอย่างอื่นมันเป็นศาสตร์ที่บางคนเขาไม่ค่อยชอบ
มันก็เหมือนทางโลกอะเนาะเป็นทางโลก
เห็นตั้งแต่แรกแล้วเขาไปทำพยัญอิ่นไม่ดีกว่าเหรอทิพยาธรน่ะเขาก็ใช้พยัญหอสมเหมือนกันเทคนิคเดียวกันหมดแหละแต่ม้าเสพนางมันเป็นเหมือนสามัญชนคนธรรมดาแบบ
อืม อืม อืม
dark dark แบบเทาๆแบบใครก็ใช้ได้แต่ dark dark อย่างเงี้ยเขาใช้กันเยอะ
อืม
แล้วก็เป็นศาสตร์ที่ใครเข้าใจว่าจะต้องลึกดำมืดผมอธิบายให้ฟังแล้วนะครับม้าเสพนางพยัญอิ่นม้ามีหลายอย่างหลายรูปแบบ เพียงแต่คุณจะเอาแบบ soft ๆเป็นตะกรุดก็ได้ อยู่ในทองแดงแต่จริงๆจิตวิญญาณเขาก็เสกมาได้นะ คนสมัยก่อนครูบาอาจารย์ไม่จำเป็นว่าจะเป็นวัตถุอะไรหรอกวัตถุอะไรก็ได้เขาสามารถจะเขียนและสะกดมาให้ได้คนที่ให้ความรู้นะครับผมเชื่อว่าในแผ่นดินล้านนาเนี่ยมีคนเก่งๆหลายคนมีอาจารย์ที่เก่งหลายคนเขาสามารถจะบอกในสิ่งที่ถูกต้องได้ นะครับคุณเอามาตรฐานนั้นน่ะคุณไม่ต้องไปฟังอะไรที่มันเหนือจินตนาการที่มันเป็นไปไม่ได้แฟนตาซีอ่ะคุณกลับมาก่อนคุณเข้าใจรากฐานมันก่อนสิ่งแรกที่คุณจะเข้าใจที่ผมจะบอกคนทุกคนผมเขียนคอลัมนิสต์ของเชียงใหม่นิวมาเนี่ยนะครับผมเขียนมั่วไม่ได้ ผมต้องไปศึกษาแต่ละชิ้นน่ะ ว่ามันเป็นยังไงผมต้อง เสียทุนทรัพย์ ไปซื้อมาเพื่อจะเข้าใจมันจริงๆในแต่ละเรื่องเพราะคนที่เขาเป็นมีผมเขียนมั่วไม่ได้ ผมเขียนมั่วแล้วเขาด่า เขียนมั่วแล้วทำให้คนเข้าใจผิดๆเอาผมเลยต้องเขียนให้ความรู้เนี่ยบางครั้งเนี่ยครูบาอาจารย์บางท่านน่ะท่านไม่สามารถจะกลับมาพูดได้แล้ว
อืม
ผมถึงรู้ว่าใครที่มีความรู้เกี่ยวกับครูบาอาจารย์ท่านนั้นน่ะ ถ้าผมสามารถจะสื่อสารให้ได้เนี่ยผมจะเอาสิ่งที่ถูกที่สุด และเอาสิ่งที่มันผิดให้น้อยที่สุดเพื่อจะมาเขียนเพื่อคนที่เข้ามารุ่นใหม่หนึ่งเขามีความรู้ พอหนึ่งคุณมีความรู้ก็เหมือนคุณมีอาวุธ นะครับเขาถึงบอกว่าเวลาคุณเล่นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพระเครื่องต่างๆหรือว่าเป็นเครื่องรางคุณอย่าใช้หูฟัง นะครับคุณใช้สติปัญญา คุณฟังในสิ่งว่ามันหนึ่ง มันเกิดมายังไง มันเกิดมาจากไหน สองมันสร้างด้วยอะไร สามวิธีการใช้ยังไงแค่3บทเนี่ยคุณรอดตายไปแล้ว ส่วนคุณจะได้ของดีพรีเมียมของไหนมันอยู่ที่ความพยายามของคุณละ
พี่ตั้มเกริ่นเอาไว้อะค่ะว่าเนี่ยพยัญที่เป็นพยัญม้าเสพนะพยัญสายเสน่ห์อะเนาะ ยังต้องมีศีลถ้าอย่างนั้นแสดงว่าคือก็ต้องมีกฎอะไรที่เหมือนคนสมัยก่อนทั้งครูบาอาจารย์จอมขมังเวทก็ต้องบอกกำกับเอาไว้สิว่าคนที่จะมีสายพวกเสน่ห์เนี้ยต้องปฏิบัติยังไง
สิ่งแรกเลยครับถือว่าหนึ่งคุณต้องมีความสัตย์
อืม
สอง ที่เขาห้ามเลยคุณห้ามผิดลูกผิดเมียมันผิดศีลตั้งแต่แรกแล้ว สิ่งเนี้ยคือสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจ
อืม
ทำให้คุณเป็นคนดี ทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ ถ้าคุณมีจิตที่มุ่งมั่นและเป็นคนดี นะครับสิ่งแรกที่คุณทำเลยคุณคิดดีทำดีแล้วจะได้ดี สิ่งเนี้ยเป็นสิ่งที่เอาไปเสริมหนึ่งคือผมพูดตรงๆอ่ะ เสริมความมั่นใจ แต่อย่าคิดว่ามันไม่มีจริงนะ ของเหนือเนี่ยทีเด็ดนักผมเก็บผ้ายันมาเสร็จนางน่ะตั้งแต่ผมเก็บมาไม่มีผืนไหนแม้แต่ผืนเดียวที่ผมใช้เลย เพราะผมรู้กิตติศักดิ์ของเขาดี เพราะว่าครูบาอาจารย์จะบอกทันทีเลยสมัยก่อนพอเขาทำให้เสร็จปุ๊บสมมติเป็นพี่เนี้ย สิ่งแรกกฎอย่างหนึ่งกฎเหล็กเลยเขาจะบอกว่าถ้าคนอื่นเขามีลูกมีผัวแล้ว ห้ามไปเอาเขามาเป็นลูกเป็นเมียเด็ดขาด นั่นคือกฎหลักเลย นะครับเพราะว่า เขาเรียกว่าจรรยาบรรณ ไม่ใช่ว่าคุณได้ผ้ายันม้าเสพนางแม้แต่โจรที่เป็นลูกศิษย์ ถ้าเป็นคนไม่ดีวันหนึ่งก็ต้องโดนตำรวจยิงตายหรือว่าคนอื่นยิงตายเพราะว่าคุณไม่รักษากฎ นะครับเขาถึงมีวงเล็บว่าผ้ายันที่มันแรงๆมีจริง ที่ใช้ผ้าห่อศพเนี่ยเป็นชื่อใครชื่อใครต่างๆเนี่ยมีจริงแต่ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าหนึ่งคุณต้องเป็นคนที่มีจรรยาบรรณ ผิดลูกผิดเมียผิดศีลไม่เอานะครับก่อนที่คุณจะได้ไปแล้วก็ไม่ได้ง่ายๆด้วยกว่าคุณจะไปขอกว่าท่านจะให้เนี่ยคุณต้องไปบอกก่อนว่าเป็นอย่างนี้ต้องการแบบนี้อย่างนี้อย่างนี้จริงๆท่านถึงจะให้
แล้วที่พี่ตั้มบอกค่ะว่าผ้ายันม้าเสพนางเนี่ยมีการสร้างมาเป็นร้อยปีแล้วเนาะแล้วเราจะรู้ได้ยังไงอะเหมือนครูบาอาจารย์สมัยก่อนเขาท่านจะใช้บรรทัดฐานยังไงว่าแบบคนนี้มันน่าจะปฏิบัติตามกฎนะคือเขาให้กันยังไงอะ
ไปนานครับ เรียนรู้อยู่กันเป็นเทอมอ่ะถ้าเรียนหนังสืออ่ะ
อืม
คุณต้องไปหาท่าน ท่านจะเห็นว่าไอ้นี่มันหน้าตามันขี้เหร่ว่ามันอยากได้เมียมันไม่ได้เมียสักทีนึงไปอยู่นั่นแหละไปล้างห้องน้ำไปช่วยงานไปอะไรจนเขารู้ว่ามันเป็นคนดีจริงๆเขาถึงทำให้ไม่อยู่ดีๆเขาจะเดินไปแล้วมาเขียนให้นะมันไม่ใช่ครับไม่มีทางครูบา
อืม อืม
สมัยก่อนเขาไม่ทำให้อย่างนั้น ตอบมาเป็นระยะเวลา20กว่าปี เวลาได้ม้าเสพนางมาเนี่ย คุณบูชายังไง คุณบูชายังไง คุณบูชายังไงเลี้ยงยังไง หรือว่าเจอวิญญาณไหม ผมตอบเลยด้วยส่วนตัวของผมนะครับตั้งแต่ผมมีผ้ายันเนี่ยผมไม่เคยเห็นนะผมไม่เคยเห็นจิตวิญญาณจริงๆไม่เคยเห็นมีใครมาดึงแขนดึงขาผมไม่เคย เพราะว่าผมมีกฎกติกาอย่างหนึ่งขอให้เขามาแล้วเขาดลจิตดลใจมีอะไรให้มาเข้าฝันผมอยากจะได้อะไรมา อาจจะมี เดือดร้อนอะไรบอกบูชาผ้ายันอิ่นม้าหรือม้าเสพนางนะครับง่ายๆไม่ได้มีอะไรซับซ้อนสำหรับผมนะตามตำราที่เขาบอกว่าต้องเอาหญ้าก็ยังอย่างที่ว่าเลยเวลาผมได้มาแต่ผมจะเกริ่นก่อน นะครับ ว่าเขาจะเป็น จากไหนถ้าบางคนนะถ้าให้ดีๆให้จุดธูป16ดอกเลยปักกลางแจ้งเอาพาน น้ำหอมเหมือนการรู้จักกันน่ะครั้งแรกนะครับผ้าขาว ดอกไม้ขาวบริสุทธิ์ดอกมะลิก็ได้ดอกอะไรก็ได้หญ้าน้ำบริสุทธิ์นะครับ บูชา ผ้ายันม้าเสพนางแล้วก็บอกกล่าวว่าครูบาอาจารย์ที่สรรสร้างเนี่ยผ้ายันม้าเสพนางเนี่ยตั้งแต่สมัยไหนเป็นใครถ้าเกิดไม่รู้ ถ้ารู้ก็ดีก็บอกเลยขอให้คุณครูบาอาจารย์เนี่ยเข้ามาสถิต การอะไรที่เคยทำล่วงเกินด้วยกายด้วยวาจาใจก่อนคนก่อนหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยข้าพเจ้าชื่อนี้นายนี้ คนนี้ ขอสุมาอภัยขอให้ผ้ายันม้าเสพนางเนี้ยกลับมา ปกป้องคุ้มครองข้าพเจ้าชื่อ ก็บอกกันไปตามตรงนะครับไม่ต้องมีคาถาเลยผมไม่เคยใช้คาถานะ ผมบอกเป็นตรงๆเพราะว่าผมท่องคาถาเราไม่เข้าใจในภาษาอาจจะพูดไม่ถูกก็ได้ ผมจะใช้การสื่อสารเลยว่าเราเป็นคนไทยพูดไทยเลยผมพูดเลยขอให้ผ้ายันม้าเสพนางเนี่ยดลจิตดลใจให้ข้าพเจ้ามีเสน่ห์เมตตาบางคนเก่งกว่านั้นอีกอธิษฐานเลยผ้าอยู่ที่บ้านก็ได้ไม่ต้องเอาไปแต่จิตวิญญาณเขาอยู่ที่เราไอ้นี่คือแบบขั้นสูงสุดเลย มันอยู่ที่จิตครับเวลาจิตเชื่อมกันน่ะถ้าเรามีความศรัทธา บารมีมันเกิด เราสามารถจะทำอะไรก็ได้ที่มันเหนือสิ่งมหัศจรรย์เราอาจจะไม่ต้องเอาผ้าม้าไปเลยก็ได้เอาไว้ที่บ้านนี่แหละ แต่เราเอาหัวใจของเขาไปแล้วเขาจะอยู่กับเราถ้าเราสื่อสารตามที่ ครูบาอาจารย์เนี่ยสอนเขาก็สอนผมมาอย่างนี้นะแล้วผมก็ใช้ได้ดีตลอด นะครับนี่คือการบูชาแบบง่ายที่สุดเลย
ในการพกอ่ะมันจะต้องพกในลักษณะไหนอะไรเงี้ยต้องเลี่ยมไหมหรือว่าใส่ร่วมกับเครื่องรางหรือวัตถุมงคลอื่นได้ไหมอะไรเงี้ยค่ะ
คือเป็นอย่างนี้ครับ มันต้องดูก่อนว่าผ้าอิ่นม้าของเราเนี่ย มันเป็นอิ่นม้าที่ เป็นในแนวทางที่เป็นจิตวิญญาณหรือเปล่า นะครับคนบางคนไม่เข้าใจเอาผ้ายันม้าเสพนางไปผสมกันกับพระ ผีกับพระมันอยู่ด้วยกันไม่ได้ครับเขากลัว เราก็ต้องเอาเขาลงมาข้างล่างหน่อยใส่ในกระเป๋าตังค์พกใน ใส่หลอดก็ได้สมัยก่อนไม่มีเขาจะใช้อย่างนี้นะครับผู้หญิงเนี่ยเขาห้อยพระแต่เนี่ยเขาเหน็บไว้ในเสื้อเหน็บไว้ ในเสื้อในเหน็บไว้ข้างพุงหรือว่าเหน็บอะไรก็ได้แต่ไม่มีใครเห็น นะครับไอ้นี่เพราะสมัยก่อนเขาต้องใช้แบบนี้เพราะมันไม่มีวัฒนาการเดี๋ยวนี้เราสามารถจะใส่หลอดก็ได้เอาใส่ห้อยไว้ข้างหลังก็ได้นะครับไม่ได้เป็นสิ่งผิดแต่อย่างหนึ่งก็คือไม่ควรเอามาห้อยรวมกันกับพระ
เอาง่ายๆคือความไม่เหมาะเนาะ
ใช่ ใช่
อ่ะแล้วถ้าเกิดว่าสำหรับคนเราคงไม่ได้แบบออกจากบ้านทุกวันนะพี่ตามคงไม่ได้พกกันทุกวันแล้วถ้าตั้งวางในบ้านนะคะ
ครับ ครับ ได้แต่ต้องห้ามสูงกว่าพระ แล้วก็อยู่ข้างล่างใส่ในพานไว้นะครับบางคนก็ใส่ในกรอบเหมือนเนี่ยผมมีไว้
อืม
นะครับผมมีไว้อย่างเงี้ยก็มันเป็นเสน่ห์แบบเราก็หลบๆซ่อนๆบางคนก็บอกอะไรเนี่ย เข้ามาเขาไม่เข้าใจ
อืม
นะครับก็อธิบายให้เขาฟัง
อ
นะครับแต่ปกืติเนี่ยพวกจะเป็นอย่างเงี้ยถ้าอยู่ในออฟฟิศในห้องทำงานเดี๋ยวนี้บางคนเขาก็เปิดเผยเลยว่าเขามีอะไรนะครับก็อยากจะ
ม
show off ก็ได้ก็ไม่ได้เป็นไรมันเป็นเสน่ห์เมตตาเหมือนผืนเนี้ย เหมือนชิ้นเนี้ยไม่ได้ผืนนี้ชิ้นเนี้ยเขาเขียนลงในกระดาษ
อืม
สลักหลังไว้เลย 2,400 กว่าเราถึงเข้าใจครับว่า ผ้ายันม้าเสพนางผ้ายันอิ่นม้าไม่ได้เขียน แต่ในผ้าห่อศพอย่างเดียวหรือว่าสกรีนในผ้าอย่างเดียวนะครับก็จะทำสร้างมาได้ทุกยุคทุกสมัย นะครับบางผืนก็เอ้ยเหมือนกันแต่ทำไมใช้ไม่ค่อยได้เลยหนึ่งคุณลืมทิกไปหรือเปล่าบ้านคุณมีวัวธนูหรือเปล่า
อืม
ไล่เขาเขาจะเข้าบ้านไม่ได้ คุณได้มาคุณบอกเขาหรือเปล่าบอกเจ้าที่เจ้าทางหรือเปล่าเพราะเขาเป็นดวงวิญญาณนะครับมันเข้าบ้านไม่ได้นะ คนหลายคนลืมไปเขาก็อยู่หน้าบ้านคุณอย่างนั้นแหละ ให้เก่งแค่ไหนเขาอยู่หน้าบ้านเพราะเขาเข้าบ้านไม่ได้เขาติดเจ้าที่เข้ามาได้โดนวัวธนูอีกไหนกุมารทองคุณอีก
อืม
ใช่ไหมครับไหนจะเป็นลักยมคุณอีกไหนจะเป็นสิ่งเหนือธรรมชาติหลายๆอย่างคุณพยนต์คุณอีกคุณต้องเข้าใจทริคนะครับเวลาเข้ามาในบ้านเนี่ยคุณต้องบอกเลยว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านเนี่ยพยันผืนนี้จะเข้ามาอยู่ด้วยกันเป็นคนในครอบครัวนี่เขาจึงจะเข้าใจกันนะครับหมายถึงว่าบางครั้งเนี่ยขนาดบอกแล้วยังไม่เข้าใจกันก็มีนะเพราะมันคนละค่ายคนละแบบกันนะใช่ไหมครับไอ้นี่คือทริคอย่างหนึ่ง ลืมไป
ค่ะพี่ตั้มมีอะไรอยากจะฝากสำหรับ คนที่กำลังคิดอยู่ว่าเหมือนแบบอยากจะมีเนี่ยเครื่องรางล้านนาที่เป็นสายเมตตาและแน่นอนว่าม้าเสพนางคือหนึ่งในดวงใจเนี่ยมีอะไรอยากที่จะฝากเป็นข้อคิดไหมให้สำหรับผู้ที่กำลังรับชมค่ะ
ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับบนโลกใบนี้ มันมักจะมีสองข้างสองขั้วเสมอ นะครับ ถูก และผิด ดีและไม่ดี นะครับแต่สุดท้ายทุกสิ่งทุกอย่างธรรมชาติมันสร้างความสมดุล แม้แต่ของต่างๆที่เป็นของที่ดีที่สุดมันไม่มีอะไรดีที่สุด 100% และก็ไม่มีอะไรแย่ที่สุด 100% นะครับเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าถ้าคุณมีความรู้และความเข้าใจในสิ่งนี้ คุณจะทำมันได้ด้วยดี และถ้าคุณมีความรู้ความเข้าใจและคุณมีความรักในตัวมันด้วย คุณก็จะเป็น คนที่เป็นกูรูอะเอ็กซ์เพรสในด้านนี้ คุณก็จะนำพาในสิ่งเนี้ย เพื่อเป็นประโยชน์ทั้งตัวคุณเองด้วยแล้วก็ประโยชน์ด้วยสังคมด้วยครับก็น่าจะครบถ้วนแล้วนะครับวันนี้ต้อง สนุกกันมาฝนก็ตกนะครับเชียงใหม่วันนี้ก็ เป็นความรู้ ที่ผมเก็บสะสมมานะครับในช่วงเวลาหลายสิบปีนะครับมาเล่าสู่กันฟังแต่ผมก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย รับชมรับฟังต้องใช้วิจารณญาณนะครับผมอาจจะไม่ได้พูดที่ถูกที่สุดต้องบอกแทนตัวเองเลยนะครับต้องขอครับอภัย นะครับกับถ้าสิ่งบางสิ่งที่ผมอาจจะผิดพลาดหรือว่าอาจจะไม่ได้รู้ถึง 100% เพราะว่าในโลกใบนี้มันการศึกษาหรือว่าคนที่เก่งกว่าเรายังมีเยอะแยะมากมายเราเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับที่มาช่วยกันเพื่อจะให้ มรดก ที่ครูบาอาจารย์นะครับปู่ย่าตายายเนี่ยเขาสร้างมาให้นะครับ ถ้ามันไม่ดีจริงอะมันอยู่ทุกวันนี้ไม่ได้หรอกถ้ามันไม่ดีจริงผมไม่ได้เสียเงินมากขนาดนี้ ก็คนยังถามแล้วผมซื้อไว้เพื่อทั้งที่ผมไม่ได้ใช้แม้แต่ผืนเดียว ข้อสิ่งนี้ครับ พอมันเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของชาวล้านนาเนี่ยนะครับมันเป็นสิ่งล้ำค่าหายากผมมักจะเขียนไม่ได้ว่าจะเป็นเครื่องรางอย่างเดียวผมเขียนทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นของบรรพบุรุษล้านนาที่เขียนที่ทำมาที่สร้างมาเนี่ยเป็นสิ่งล้ำค่าหายากทุกชิ้นเลยนะครับถ้าเราเรียนรู้และก็ สื่อสารสิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะไม่ได้สูญหายไปกับกาลเวลานะครับแล้วมันก็ยังอยู่คู่ต่อไปเพื่อ อีกวันหนึ่งเนี่ยผมก็เชื่อ อีก20ปีผมก็ไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้วคนทุกคนที่มาให้สัมภาษณ์ผมเขาจะไม่อยู่ตรงนี้ด้วยของทุกอย่างก็กลับสู่ เป็นสมบัติผัดกันชมนะครับแต่ตอนนี้มันจะเป็นสมบัติของผมอยู่ถ้าเป็นการอย่างใดอย่างหนึ่งที่ทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับสังคม และช่วยให้มันจรรโลงนะครับให้วงการให้ต่างๆมันไปได้ถูกทางผมยินดีครับนะครับวันนี้เราก็นะครับสนุกกันมาพอสมควรละถ้าเกิดว่ามีวันไหนมีเรื่องราวที่ผม สามารถที่จะถ่ายทอดได้นะครับ ในความรู้ในชุดความรู้ที่ผมมีเนี่ยผมยินดีอย่างยิ่งเลยนะครับนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ก็หวังว่านะคะผู้ที่รับชมเนาะน่าที่จะได้รับทราบเนาะในเรื่องของความจริงหรือข้อเท็จจริงค่ะในอีกแง่มุมหนึ่งกับเรื่องราวที่เกี่ยวกับผ้ายันต์ม้าเสพนางค่ะก็หวังว่าทุกคนนะคะที่ได้รับชมจะได้ประโยชน์นะคะยังไงวันนี้ค่ะ Dee Supaluck เครื่องรางล้านนาขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ